นามัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้โกกาตานะคะ วันนี้แอดพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เรากลับมาถึง Shillong นะคะ ก็ขับรถต่อไปอีกหน่อยนึง ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Cherrapunjee Cherrapunjee เนี่ยเป็นเขตพื้นที่ที่เขาบอกว่ามีปริมาณน้ำฝนตกลงมามากที่สุดในโลกนะคะ ในช่วงฤดูมรสุมนะคะ เคยมีการบันทึกสถิติเอาไว้ เคยมีปริมาณฝนตกมากที่สุดถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เทียบได้กับตึกสามชั้นค่ะ แต่แอดเองก็ค่อนข้างแปลกใจเนาะ เพราะว่าเรามา อืม ทำไมมันค่อนข้างจะดูแห้งแล้งจังเลย พอถามคนท้องถิ่นนะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วฝนเนี่ยตกทุกวันเพียงแต่ว่าไม่ได้ตกตลอดเวลานี่แอดลองมา Google ดูนะคะ ที่เห็นรูปร่างหน้าตาแปลกๆ อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์การเกษตรนะคะ แต่ว่ามันคือร่มค่ะทุกคน อันนี้เป็นร่มพิเศษค่ะ ไม่ต้องใช้มือจับ ด้วยการที่มันมีฝนตกตลอดเวลาเนาะ ชาวบ้านเขาก็เลยประดิษฐ์ร่มชั้นพิเศษอันนี้ขึ้นมา เรียกว่าใส่ทำงานไปด้วย พร้อมกันกับกันฝนไปด้วยในตัวค่ะตอนนี้เรามาแวะเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือห้องน้ำนะ สะอาดมากค่ะ แล้วนี่คือวิวหลังห้องน้ำ โอ้โห วิวหลักล้านค่ะตอนนี้เราแวะมาที่น้ำตกนะคะ หน้าน้ำตกนี้ก็จะมีเป็นวิวภูเขาให้เราถ่ายรูปเล่นด้วย จากถนนทางเข้านะคะ เดินเข้ามาแค่ สองสาม นาทีเท่านั้นก็เจอน้ำตกแห่งนี้ค่ะ ชื่อน้ำตกว่า Sweet Falls ค่ะ เราเจอนักท่องเที่ยวหน้าตาคุ้นๆนะคะไอ้ยาทำอะไรเนี่ยบายา ดาดา ดาดา What are you doing? You did not talk to me.
Come here, here, here. Yes.
House.
Yeah.
อันเนี้ยที่เราเห็นอยู่จริงๆมันคือน้ำตกเขาเรียกน้ำตก Seven Sisters ก็คือเจ็ดสาวน้อยแต่ว่าเรามาเนี่ยค่ะมีสาวน้อยเล็กๆอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้เรามามันเป็นหน้าหนาวแล้วอะค่ะมันไม่ใช่หน้าฝนที่จะมีน้ำเยอะอะไรเงี้ยน้ำมันแห้งเหือดไปหมดเรียบร้อยละ ไม่งั้นถ้าเรามานะคะเราจะได้เห็นน้ำเนี่ยสายน้ำเจ็ดสาย อยู่บน เทือกเขาอันเนี้ยค่ะสวยดีเนาะอืม มองเข้าไปข้างหลังนี่คือลึกเลยนะคะข้างล่างเนี่ยลึกเลยเป็นลำธาร ลำธารแต่ว่าถ้า ตรงนู้น ตรงนั้นนะคะจะเป็น บังคลาเทศ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ Cherrapunjee นี่เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งน้ำตกนะคะ มีน้ำตกเยอะมาก เป็นสิบที่นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าในแต่ละปีนะคะ เขามีปริมาณน้ำฝนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ น้ำฝนจะไปไหนได้ก็ต้องออกมาในรูปของน้ำน้ำตกแบบนี้ค่ะ และน้ำตกที่วันนี้เราจะมากันนะคะ เรียกว่าน้ำตกโนกาลิไก น้ำตกโนกาลิไกนะคะ มีความสูงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ฟีต เทียบเป็นเมตรก็คือ สามร้อยสี่สิบ เมตร และถ้าเทียบให้เห็นภาพก็คือตึกประมาณ สิบสาม สิบสี่ ชั้นประมาณนี้ค่ะ สูงมากเลยเห็นไหมคะ ดูสีน้ำสิคะ เป็นสีฟ้า สีเขียวมรกตเลยเห็นไหมคะ ถึงแม้น้ำตกแห่งนี้จะสูงมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ตรงหน้าผาพอดีเนี่ย เราขับรถไป จอดรถไว้ด้านหน้าค่ะ เดินไปไม่ถึงสิบเก้านะ ก็เห็นละ เป็นจุดชมวิวนะคะ ที่สวยมากๆเลย นอกจากนี้น้ำตกโนกาลิไกยังเป็นที่นิยมของนักไต่เขานะคะ พวก trekking trip ต่างๆเนี่ยชอบมากๆค่ะ ฝั่งตรงข้ามของลานจอดรถเนี่ย จะมีชาวเขาชาวบ้านเนี่ยเขาเอา สินค้าของเขามาวางขายนะคะ วางขายกันแบบแพ็กเกจแบบบ้านๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้พริกป่นฉุนมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ยังมีพริกไทยพริกไทยเม็ดนะคะ อันไม้อันเนี้ยแอดไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่เห็นคนอินเดียเขาก็ชอบกันนะคะ อืม ส่วนอันนั้นสีเหลืองๆอันนั้นคือขมิ้นค่ะ เป็นขมิ้นออร์แกนิก ส่วนที่เห็นนี้ใส่ในขวดนะคะ ก็คือเป็นพวกพริกดองผักดองต่างๆ แต่ว่าเห็นคนขับรถเขาบอกมันอาจจะมีเนื้อเนื้อสัตว์ผสมอยู่ เขาไปแช่ในเนื้อสัตว์อะค่ะ บางครั้งบางชนิดเนี่ยเอาไปแช่ในเนื้อสัตว์ แอดทานมังสวิรัตินะคะ ก็เลยขอบายค่ะ แล้วหลังจากเที่ยวตะลอนกันมาทั้งวันนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เราแวะมาทำบุญกันก่อน ทุกคนคะ Shillong เนี่ยมีวัดพุทธอยู่ด้วยนะคะ ตามข้อมูลเขาบอกว่า จัดตั้งโดยงบประมาณจากประเทศไทย ทางประเทศไทยนะคะได้มอบทุนการก่อสร้างเอาไว้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีพระสงฆ์ไทยอยู่นะคะ มีพระรักษาการอยู่รูปหนึ่ง ท่านบอกว่ามาจากเมืองจิตตะกองประเทศบังคลาเทศ ท่านเล่าว่าเคยมาฝึกปฏิบัติธรรมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่พักหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แอดไปก่อนนะ พรุ่งนี้เราจะมาเที่ยวกันใหม่ค่ะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปดูโบสถ์คริสต์ที่สวยที่สุดใน Shillong ติดตามให้ได้นะคะ ห้ามพลาด วันนี้แอดไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นามัสเต ตาตา